Hello guys. Hola chicos. Hyvää päivää kaikille. Welcome to W Z Nieminen channel from Finland and come to eat Thai foods with me. Tervetuloa W Z Nieminen kanava syömään kanssa yhdessä thaimaalaisia ruokaa. Bienvenido al canal W Z Nieminen Finlandia y come comida tailandesa conmigo fish salmon pez salmon kalalohta bamboo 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 jackfruit with uh, Thai chili, yaka, yakipo, monat with vegetable, uh, huawas, monat, monat, eggs, arroz, rice, riisi. นี่นะเจ้า สวัสดีเจ้าปอแม่พี่น้องกูคนเนอร์ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ ดับเบิลยู แซด Nieminen นะเจ้า ช่องนี้อยู่ที่ฟินแลนด์นะเจ้า แล้วก็มา กินอาหารไทยด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะเจ้าที่ มีการโชว์กิน เดี๋ยวเรามากินด้วยกันเนาะ นี่เรามาดู อาหารวันนี้นะเจ้า อันนี้เป็น ปลาแซลมอนทอดนะเจ้า เนี่ยคนเดียว <laughs> อุ้ย ยศ แล้วก็อัน อันนี้ไส้อั่วนะเจ้า ไส้อั่ว เห็นปะ ซื้อมาจากเอ่อร้านไทยนะเจ้า ก็จะขายเป็นแพ็คแบบเป็นเอ่อเป็นแช่แข็งนะเจ้า แล้วก็เอามาอุ่น นี่ก็เป็นข้าวนะเจ้า แล้วนี่ก็จะเป็น ชะอมไข่นะเจ้า สังเกตอะ จะชอบกินแบบอย่างเงี้ย แบบ ไม่ต้องหั่นน่ะ เป็นพิธีรีตอง <laughs> แบบชอบกินแบบกรอบๆอะเจ้า ชะอมไข่ กรอบๆเลยละ แล้วนี่กะหน่อไม้ต้มนะเจ้า นี่ อันนี้กะน้ำพริกกะปินะเจ้า อุ้ยกลัวมันหล่นน่ะ นี่ น้ำพริกกะปิ และนี่ก็แกงมะหนุนนะเจ้า แกงมะหนุน แล้วก็มากินกันเลยนะคะ ทุกคน ไส้อั่วนี่นะอื้อหือ อืม เป็นคลิปแรกที่โชว์กินข้าวนะเจ้า <laughs> คลิปก่อนหน้านั้นบันับ อันกินคือบลูเบอร์รี่ แก่นเจ้าจะสำลัก อืม ดูแก้วนี่ กวนนะเนี่ย กวนอ้วย <laughs> อันนี้ ชะอมไข่ ต้องกรอบๆอ่ะ ถึงจะอร่อย อืม น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิต้องกลมกลมกล่อมเจ้า เป็นคนแอปเปิลทำอาหารบะเก่งเจ้า ทำเขาทำเอาที่แบบเรากินได้ง่ายๆอ่ะ ทำบะเก่งเจ้า น้ำพริกกะปิต้อง เปรี้ยวเค็มหวาน ต้องครบรส แกงมะนุนนะเจ้า แกงมะนุนนี่ใส่ชะอมเจ้า แล้วก็ใส่มะเขือเทศ แล้วใส่ปลาร้าแล้วก็น้ำพริกเราก็ตำปกติเลยเจ้า แกงมะนุนนี่คือแบบแกงแบบ ภาคเหนือจะแกงแบบเพียวๆอย่างงี้ ถ้าใส่หรือหรือใครบางคนจะใส่หมูใส่อย่างไปก็คือแล้วแต่ความชอบนะเจ้า แต่แอปเปิลชอบแบบ แกงมะนุนเพียวๆ เพราะว่ามะนุนมันจืดอยู่จ้ะก็ พอเขาใส่ อืม มะเขือเทศลงไปมันก็จะทำให้เปรี้ยวนิดๆ อันนี้แซลมอนทอด อยู่เมืองนอกแอปเปิลกินอาหารไทยทุกวันเลยเจ้า จริงๆ กินทุกวันเลย ถ้าไผ เอ่อ มีกำลังซื้อหรืออย่างนะ ยังไงทุกคนก็ได้กินหมดอะ ขอให้มีเงินซื้อเถอะ เพราะว่าอาหารไทยมัน มีทั่วโลกเจ้า หน่อไม้อร่อย เอา คือเขาจะขายเป็นแพ็คตัวแล้วก็ แบบ สำเร็จมาแล้วอย่างเงี้ย เราก็แค่มาต้มสักสองน้ำเจ้า อืม ถือว่ากินได้ใจได้เจ้า บ่ บ่ถึงกับ เก่งแบบโอ้ยล้ำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบ่ล้ำก็คือจะบอกว่าบ่ล้ำ ทำเองเจ้ายกเว้น ยกเว้นไส้อั่วเจ้าซื้อมา ก็จะเป็นแพ็คแบบเป็นฟรีซมาเลยอะ ใส่ อ่า แช่แข็งมา ก็ไปซื้อมาเจ้า แล้วก็มาอุ่น อร่อยเลยแหละ เป็นไส้อั่วแบบของเหนือจริงๆอะ แบบเป็นรสชาติแบบสำหรับคนเหนือเลยอะ แบบอร่อยมาก แถบนอร์ดิก แถบฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก อย่างเงี้ย มีอาหารไทยทุกที่ละเจ้า บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทย หรือร้านอาหารเอเชีย หรือร้านอาหารอะไรอย่างก็จัง จีน หรืออย่างก็จัง วัตถุดิบเนี่ยค่ะ นำเข้ามาจากไทยเจ้า ผักอะไรอย่างต่างๆ นำเข้ามาจากไทยหมดเลย ขอคะแนนเรามีเงินไปซื้อเขาเถอะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากประหยัดหรืออย่างก็สามารถทำเองได้นะเจ้า แต่ Apple บ่ บ่ บ่เนี้ยเจ้า บ่เก่ง ลูกส่งลูกชิ้นอะไรอย่าง เต้าหู้หรืออะไรอย่างก็จัง ซื้อหมดอะเจ้า Apple ซื้อหมดเลยส่วนมากอะ ซื้อแล้วก็เอามาทำเองเนี่ย อาหารส่วนมากก็จะทำเป็นอาหารเหนือเนี่ยเจ้า แกงนู่นแกงนี่ แกงหน่อไม้ แกงเอ่อ เนี่ยอย่างขนุน แกงผักกาด แกงอะไรอย่างคือ คือสะ หรือทำเอ่อ ขนมจีนเนี่ย ทำได้เจ้า ทำได้เอาติดตัวเองกินนะ ปัจจัยแบบเก่งเก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอยู่ อยู่เมืองนอกต้องทำเองหมดทุกอย่างเจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้า เพราะว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้จิมนะเจ้า ชอบมากเลย เพราะอยู่ๆไปได้เหมือนเราเป็นดาราไงมอง <laughs> เหมือนเราแบบมีคนมาดู อย่างมาคนดูเยอะมากเลย ขอบคุณมากเจ้า คิดว่าจะดูแค่เฉพาะคนในครอบครัวนะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวเหนือตัวเน้อเจ้าเนอะ ทั้งแถบบ้านแอปเปิลนี้จะมีคนไทยแค่ สามคนรวมทั้งแอปเปิล เขาจะเป็นปีทั้งพวกอีสานเขาก็จะทำอาหารเก่งแต่เปิดแอปเปิลไม่ได้สนิทแล้วก็จะมีคนฟิลิปปินส์อยู่สองสามคนแล้วก็มีคนเอ่อญี่ปุ่น หนึ่งคนแล้วก็มีข้างบ้านนี่คนจีนอย่างเงี้ยเจ้า แถวแอปเปิลนี้แอปเปิลบ่ใครได้อู้ภาษาไทยไงยังไงมาอู้กันเป็นเพื่อนกันจิ้มใหม่ คนเหนืออยู่ตรงไหนเจ้ามาอู้กันพ้องดูอีสานคนอีสานก็ได้นะเจ้าภาษาเหนือภาษาอีสานใกล้เคียงกันเลย เราลูกข้าวเหนียวเหมือนกันกินปลาร้าเหมือนกันเจ้า ยังไงก็ขอบคุณมากนะเจ้าดีตีรับชมนะเจ้าขอบคุณจ้าหนักนะเจ้ายังไงก็ขอให้ทุกคน มีความสุขเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกคนนะเจ้า กะ ถ้าไผ ชอบการ อยากจะเห็นหรืออย่างการใช้ชีวิตเมืองนอกในในประเทศแบบแถบนอร์ดิกแถบเป็นอย่างเงี้ยฟินแลนด์อย่างเงี้ย แล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยว Apple ก็จะ มีแบบ ไปเที่ยวอยู่ เนืองๆนะเจ้าไปเที่ยวอยู่เป็นบางช่วงนะเจ้า เนื่องจากช่วงนี้เพิ่งกลับมาไปบินไปมาสี่สี่ประเทศแล้วฉะนั้นเดี๋ยว Apple ก็ขอพักก่อนที่เจ้าแล้วช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ของฟินแลนด์เจ้าพอฟินแลนด์ซัมเมอร์นี้เราก็จะมีอย่าง activity กิจกรรมทำเยอะนะเจ้า โดยเฉพาะการเก็บเบอร์รี่เก็บอะไรอย่างต่างๆเจ้าดูอัปเดตได้เลยก็ใจชีวิตอยู่ฟินแลนด์แล้วก็ใจการไปแอลนะเจ้ามีอย่างก็สอบถามเข้ามาได้เจ้าก็จะสามารถตอบได้เฉพาะในส่วนของตีเอ่อ ตีตัวเองประสบการณ์มาเนาะ ยังไงกะ ขอบคุณจัดนั่งนะเจ้าเนาะ So you guys, thank you very much for watching me. So I'm so happy. So a lot of people watching me. <laughs> And don't forget to click like, share and subscribe. You are not miss any future video. Good luck, good life, good health. Take care guys. Bye bye. สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมนะเจอกันคลิปหน้านะ